โอเคครับผมเรามาต่อกนเลยแต่พารทที่แล้วได้ของใหม่มาเราต้องไปเจอกับเจ้ารู้คือมิรถของอาคัมในปีนบนป,ปีทั่วเมืองมีรถทุ่มก่อยในพื้นที่ไม่ค่อยว่ากันอีกลั้งต,ตอนนี้เราโฟกัสดูสิไปรูว่าไหนวินจะเจออะไร ทางนี้เลยใกล้กว่ามาเจอที่ดีสินะแายไม่ควรมาที่ดีเลยม่ใช่ใชค,คือนีที่เราก็เล่ลลออนรเรื่องไงออกซาความส่งเบอริษตาร์ทำรูปเรื่องไหน เป็น,ปน,ปนกลิ้นเชลโลปุ่ทุกคลักลอบเอาเข้ามาจากปันปเฮเวน่วนที่จะกลังจะถอดขอในื่อนเที n <c oughs> เป็นแต่จะเจอจากคนที่แกะรอยของเป็นอะไรนะ เดี๋ยวก็ไม่คิดจะไปว่าไม่มีแพ้ใช่ไหมเขกำจัดการเองกลับไปปฏิทิสซะแมลหน้าบรูซ่ต้งก็ฉันช่วยเขาไม่ได้ไม่เป็นหรอกมันต้อรายเกินไปจะเสียใครไปไม่ไดอีกปฏิทินเป็ต้องการนาย,นายอกอดได้แต่ขอบวามพิการให้เบ่ตต้นแบบสุดท้ายดี I ของดีจากรูชัสป็อก Pick okay, oh, my targets wisely. Teaming up. Teaming up, teaming up I'm I'm not sure. trying anyone trying to resupply is a a not. That disabled. The if I use the disruptor again, it will explode when fired, knocking out the user and flooring anyone nearby. Equipment sabotaged. Time to introduce myself. Hey, jamul, deployed. มานี่มานี่ไอ้ที่ตัวผู้ชนเหรอหานใหม่เลยน้องแย่หน่อยนะเพราะโดนแจมไปหมดแล้วยังไงล่ะไอ้งั่ง ไไีไม่ออกเหอก็ไม่แปลกเท่าไหร่นะ okay, ไปดูกัน่สมสามารถใช้กระสุนแท็กในการติดตามได้เี่ยข้าประตูซะ What did you ล oh, ุกๆเลยโอ้ไม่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 บัตไปคนบัตบัตเพนเร็วเดิมพทีน้ก็แก้เราได้จากทุกที่จากก็แทมหน้า ยังโง่เลยอไงอย่ยเงเขาประเฉ็งนี่ไงขาต่อไปอาจจะสลักหลุดกับเสพเฮาไม่ได้เป,ปนน็นคอพอดข,ข้ามตายคาตายเน,นี่ยโอเคไม่เห็นล้ค่ะเดี๋ยวไฟจะมีฟ้าไวอ้อีกงั้ ซ่อนกนเัเราทำได้เราทำได้แล้วไฟฟ้าสับ,บัดมังเอ็นจะเก่งเลยว,วะ่ะนี่แห่มชูชานก้าดูถูกดีดนะเหนืไฟ้าจะมีไฟไว้พวกง่งฮ่าค่ะและเหนือฟ้าก็ยังมีกู ตามแม่ไหมไอ้แบทแมนเดาไปรปะารู้ไหมว่าคุณตามมาจะติดเลยละ่ะเซนที่กัน ใช้ควันไปนำทางนีนะคร ais, right. yeah. ับตาขาเยอะมากปนเวนปินเนี่ย They don't kill you. Just feels like being hit with a sledgehammer. Yeah, well, we're up here, and as far as I know, his car don't climb a wall. Uh, I think it does. <coughs> hey. Phiết take down, bồi quan, xâm hay get gì เข้าไปด้านหน้าไม่ได้แน่จริงๆก็เป็นบิลที่ถลมก็ได้ไม่ใช่หรอวะมาเข้าประตูหลังเคลียตัวเกย์กลายกัน เจอกันอีกแล้วนะเฮายกรคิดก็อยู่ว่ะมา้สัตว์อาครับนี่บอบบราคอทอมบอกไปหมดอไม่อยู่ไหนเหนื่อยเหรอเดี๋ยวตัวไหมต่อยไข่ โูชากระดกมึงให้หมดขอประคบทใครเอามาโอเคพวกเขาก็หลบค่ะไปพบกับตระกูลดึกไซมอนสแต็กคืิดว่าทำบริษัทเครียดสักอย่างอย่ามาโกหกโกตอแหลกูไว้เปรดใช่เปล่าใช่เปล่าสบายได้โอเคอยู่เรื่อหอกวางเขาลงซะได้จัดให้อุ้ยเหี้ย มาช่วยอะไรแกไม่ได้หรอกสแกโคลจะเล่นิ่งต,ตายหานะ่าเบิร์ตแมนโอ้เฉลิมดีดิ้งข้อหัวมันก่อนเองหรืดดรอ,ว,อว่าข้าวเดี๋ยววจการได้ไงไม่ต้องหัวไว้แทงคิ้วกันทีหลังเว้ยโดนไลช่ชน ไม่ต้องโยงอัดเขาเลยสัตว์ให้แหลกจัดไปได้วิง่ง ซาดให้กระจุยเทคยาวฟาดเข้าให้สา <c oughs> ให้ตาย We can't let him. You need to let me help. don't I had it under control. Back in Bloodhaven. These weapons, this the, aircraft aircraft. Aircraft. the best place for me is here. Look. With the amount of weapons, Penguin has been running. The in the this cannot, the out, cannot be, any good time. Cannot be any any other caches in the city. Place for evidence. Locate more of Penguin's refrigeration trucks. ทะเลาะกับทุกคนจริงว่ะภาคนี้ทั้งโรบินทั้งกอร์ดอนทั้งได้วิงเห็นไม่เห็นไม่ทเะเลาะอย่าทะเลาะกับเสียงหัวก็ถอยออกมา I'm going after Barbara. We'll have Barbara to as soon as I track down any of them. Hey Victor, we'll see you later. Sure... Thank, Thank you, Victor. At least me to buy la. Blues. Alfred, find out everything you can about Simon's dad. The pharmaceutical magnet? Of course, sir. What have We got here. Uy, kok kan rong wa. ต้องหาตำแหน่งที่สามารถเคลียร์ผู้นี้ได้ร้อนทุกที่จร,ริง You didn't stand a chance. Exactly. We should just go collect the head out of this damn city. Can't wait. I hate this place. It's always raining and it stinks. What do you mean? you have on Simon Stagg? Okay. Stag. Oh, well, CEO wow of Stagg I Enterprises. Mean, no a company that specializes in advanced medical research and The threat analysis indicates that Founders Island is covered by the militia's long-range radar and missile launchers. The Batmobile will be detected and targeted as soon as you cross the bridge. Don't worry, Alfred. I'll go in, Alfred. I'll and stick to the roof. Okay. find me the schematics of those airships. Yeah. Best of luck, sir. Then we got the are Good. Get in there, Watch and interrogate him. Lieutenant, I'm assigning you unit for we guarding? Scarecrow. boss wants to come aboard. เสียงเขาเป็นอะไรแวไหนวะอ๋อบนเนี้ยนะใช่ที่จะเจอก่อนหน้าเี่นโอเคเอออย่าใกล้ทรฟีอะดีวะเฮ้ย มิชั่นต่อไปคือไปที่เรือของไซมอนสเต็ควัตถุไม่ชัดเจน

ตั้งดานที่อะไรกันแถวนี้เฮะยฟาดตีกุ้งเหรอกุ้งเหอรอกะนำกะนำซัมเมอร์เซลจะไป khu xa cần đi lại có bị gì cái đồ gì à Yeah, bị tiền วิ่งเหี้บดเอฟโรตัพเซอร์ไปเลยกับไไม่เคยเห็คนดังเลยไงมาดีเลย แพ้หลบไปทันจเจอไฟมือพวกเราหันเข้าไปเป็น,นไงล่ปะปาชีต ปีนสองรายการเปิดแบบให้เรานะครับทำอย่างนี้ให้เราทำอะไรมันจะมีอะไรง่ายขึ้นเยอะเลวลาบินจะได้ไปสะดวกึ้นคล่อมโดนปื้มแบบปลอไปหาไปเรือของไซมอนแซก ไล่ปิดโดนตัวเกกาแถวนี้นกันขอเคลียร์พวกเกกาสักครู่ วิแรยงยกยาบแล้วแ่ตีกลับเข้าไปสแกโค เลยโดนเกตข่าตัวเกตข่ไม่กี่ตัววางเจลระเบิด าเตือนเดสส์องกรโดนปิดอยยุ้ยเหี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์นี่ฮ่าโคตรระทึกแง่ตุการไอ้แมนเบ็ดใครสักใค่สอยให้ได้เปิดฮะ ไม่ดีรู้ไหมเล่นปืนเป็นไม่ดีรู้ไหมเฮ้เปมดดีรู้ไหมเฮ้ ้าไปไหนมีใครหือใครเอือยไหมดีเลยทีเดียวก็เปิดแมป Hey, i here, huh? the, man the militia have captured Stag's airship and set up a watchtower with sentry guns. Looks like it's, a Looks like it's from that central command point. I need to take it out. ปปใช้โหมดนักสืบไม่ได้ใช้โหมดนักสืบไ,ไ,ไม่ได้ไหมจะับไ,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 ได้ได้สายาโก okay. กันหยไวัยรุ่น กำปั้นจากฟ้าฝ่าเเ้หมดละเจับฉีดได้ Oh, okay. hey, I'm at the airship. What did you find? Well, the, we'll the, the original schematics show. reveal a service hatch that should be accessible from the top of the aircraft. It would seem Mr. Stagg is rather protective of his research. I expect the security to be high. Thanks, Alfred. Yes, i must the remote tracking device. Come on. i about to need it. ดูความอย่างรู้ไปเกิดงานประวัติงานผมด้วยนะคุณเบนวันแล้วว่ารบโปรแกรมโทรหัสไฟให้แล้วเปลวของที่ตึกเวนกัน กระโดดเอเปิดโอ้แกเจ็ตอยู่เพียบ there's a service hatch on top of the airship i can use the remote hacking device to get in <laughs>